Anfield. I'm Guy Mowbray, joined by former England striker Sue Smith on the commentary gantry, and we've got to that stage, the semi-final first leg of the Champions League. It's Liverpool, and they face PSV.
Yeah, what a huge game this is. Two top quality sides going at each other. There's match winners all over the pitch.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน PSV นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เวลาตี 3 ตามเวลาประเทศไทยครับในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้กับทางด้าน PSV หนเดียวเท่านั้นครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันเนี่ยในปีที่ผ่านมาเป็นทางด้าน PSV ครับเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-2 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อน
Alisson is in goal.
เคอร์ติสโจนให้เข้าในมาโมเมซาร่า
As centre-backs.
เอกิติเก้ได้ง้างเท้ายิงก่อนตรงนี้ก็ไม่ผ่านบล็อกนะครับ
And the man tasked with leading the line is Hugo Ekitike. This is the lineup for the visitors.
Yeah, it looks like a 4-5-1 or a 4-2-3-1.
บอลทางด้านกลับซ้ายอีวานเปริซิกพารุยมาให้เข้าในมา
Attacking line, but you've still got that defensive protection for the two midfielders.
เปปี้ เรนมาที่ทิว หยอดมาติดทางด้านวิจิวฟันได เวอร์แมนไหลให้ทิว เปริ ซิกลองซัดเองตรงนี้ก็1-0เลยครับโอ้โหโดนขึ้นนำเลยก็ทางด้านลิเวอร์พูลครับจากอีวานเปริซิกครับ อุ้มไม่ถึง7นาทีครับ ทีมเยือนบุกมานำแล้วครับนี่ครับเสียประตูง่ายมาก ครับ
Here we can see it again, and he just hits this so sweetly. You knew as soon as he connected with it that this was going in.
โอ้โหบอลจากทางด้านกาบซ้ายครับแทงมาช่องนี้โกนาเต้ประกบห่างครับแล้วดูครับอีวานเปริซิกซัดทันทีเลยครับ อุนับ1แล้วครับทางด้าน PSV
So it's 1-0 as the game restarts.
โดมินิกโซบอสราย เล่นมาที่ฟอร์เรนเวียดออกซ้ายมา
Ekitike. Robertson.
เอกิติเก้ไหลมาโซบอสรายโซบอสรายก้มหน้าแล้วซัดตรงนี้โอ้โหตามตีเสมอได้ไวเหมือนกันครับโดมินิกโซบอสรายครับ โอ้โหหลังจากที่โดนนำไม่ถึง2นาทีนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จแล้ว
Here's the replay, and just look at the way he glides past the defender. Hits it looks so easy, and then it's the breadth the finish too. Struck with real venom, and that's what makes it difficult for the keeper.
1-1ครับลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมอย่างไว บอลให้มาตรงกลาง
Promising position this.
เปเป้ ไหลมาข้างด้านกราบขวาติดแอนโดรสัน เอกิติเก้ฝากมาให้โบเบซาร่า ไหลมาทางด้านกราบขวาครับโมซาร่าเล่นชิงกับทางด้านเคอร์ติสโจน
Mohamed Salah.
โมซาร่า
Promising from
แทงให้ฮูโกเอกิติเก้ตรงนี้ก็2-1ครับลิเวอร์พูลแซงนำแล้วครับโอ้โหใช้เวลา13 นาทีครับฮูโกเอกิติเก้ครับ ยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเฉยเลยครับ
Well, here we can see it again, and it's a perfect ball from Mo Salah. And then once he's through, there's never any doubt, was there? Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
บอลจากทางด้านโมซาร่าครับไหลถวายผ่านมาแล้วดูเอกิติเก้ก้มหน้าซัดด้วยขวาทันทีเลยครับ
So off we go at 2-1 now. Lovely ball. This could lead to something.
บอลหยอดออกมาทางด้านกับขวาแอนดรูโรสัน
This is incomplete. Nicely won.
เล่นมาที่ฟอเรนเวียส เวียสยกเข้าในมา
Mohamed Salah.
โมซาร่า ไปอีกไม่ได้ครับแล้วให้มาเอกิติเก้หลุดอีกแล้วเอกิติเก้แต่งแล้วซัดอีกทีนึงโอ้โห3-1ครับแล้วได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับจากทางด้านฮูโกเอกิติเก้ครับ โอ้โหเมาคนเดียว2ประตูเลยครับแล้วได้ลุ้นแฮตทริกไวเลยครับทางด้านฮูโกเอกิติเก้ครับ
Take a look again. It's a brilliant ball from Salah.
นี่ครับโมซาร่าจ่ายถวายผ่านมาแต่งหนึ่งจังหวะก่อนที่จะซัดไปที่เสาแรกครับ
Power and smashes it in the net. It's a quality finish.
3-1 then as we get started again.
บอลไหลมาตรงกลาง ซาบารี เล่นมาด้านหน้าเปเป้ย้อนกลับมา
Attack this.
แล้วลองซัดอีกทีนึง <laughs> อดิสันเบเกอร์ยังพุ่งตัวเซฟไว้ได้
They opt to go short with the corner.
บอลโยกจากทางด้านกราบซ้ายมา
This could be dangerous.
ให้มาที่เวอร์แมนฝากบอลตรงกลางแล้วลงซัดอีกทีนึงอลิสันเบเกอร์ก็ยัง super save เอาไว้ได้ครับ บอลหยอดเข้าในมา
And the defence
เคอร์ติสโจน
coming.
ฝากมาที่ทางด้านทิว
Take things forward a notch here.
ไหลมาทางด้านกลับซ้ายครับเปปี้แล้วลองซัดตรงนี้โอ้โห
Great place, great save.
แล้วโอ้โหช่องนี้ครับอลิสันเบเกอร์ครับ super save เลยครับ อู้ซัดมา อู้โดนบังด้วยครับ อู้ช่วยได้เยอะเลยครับทำให้ลิเวอร์พูลไม่โดนไล่ เข้ามาครับ บอลหยอดมาอลิซอนขึ้นรับได้
Done well to hold on to it.
อลิซอนเบเกอร์ พุ่มออกขวามาครับให้เคอร์ติสโจนแทงขึ้นหน้ามาโมซาร่า กลับมาตั้งที่เคอร์ติสโจน
Keep that in.
โมเมซาร่า
Space to attack here for Liverpool.
ย้อนมาเอกิติเก้
That one goes out and away. Ivan Perisic.
บอลให้มาที่เดสแล้วแทงมาช่องนี้เอาหลุดมาที่เปปี้ซัดติดบล็อกโกนาเต้แมริสเตอร์เคลียร์ทิ้งขึ้นหน้ามา บอลอยู่ที่ทิว
Get something going here. And that's a shame for them not
เกิดติโจน
Salah. Jones. Not getting close enough here.
ฮูโกเอกิติเก้
Turn around in possession.
ติดทางด้าน
Positioning. Counter-attack coming, away they go.
ทิว ไหลมาทางด้านกับซ้ายครับอีวานเปริซิกหักกลับเข้าในมาแล้วเปเป้
Pushes
<laughs> จะซัดตรงนี้ติดเวอร์จิลฟานไดแล้วไหลมาช่องนี้อีวานเปริซิกดีก็ยัง super save ครับ โอ้อลิสันเบเกอร์ครับวันนี้เหนียวจริงๆ
Perisic. Continuing chase. Over the byline, corner kick to come.
บอลเล่นสั้นๆมา ซาบารี ฝากมาที่ทิว
Perisic.
อิวานเปริซิก บอลอยู่ที่ทิวอีกครั้งหนึ่ง แล้วโยกมาซัดตรงนี้ <laughs> แล้วซัดอีกทีนึงก็ติดบล็อกแล้วซ้ำมาตรงนี้แล้วโอ้โหไล่มาจนได้ครับโอ้2-3ครับลิเวอร์พูลเคลียร์กันไม่ขาดครับ โอ้โดนจนได้นะครับ โอ้โหเราตามหลังแค่ประตูเดียวแบบนี้ก็มีลุ้นเลยครับโอ้โหไปเคลียร์พลาดครับเวอร์จิลฟันไดซัดอีกทีนึงติดบล็อกแล้วก็มาเข้าทางอีกครั้งเลยครับ นี่ครับบอลมันขลุกขลิกไปมาสุดท้ายได้จบจนได้ครับ
And away we go again at 3-2.
โดมินิกโซบอรายให้มาที่
Jones.
เคอร์ติสโจน เคอร์ติสโจนโอ้โหยอกหนีมาได้ครับตรงนี้ เคอร์ติสโจนตอกส้นมา โมซาร่ายัดเอกีตีเกแล้วสัตว์ตรงนี้โอ้โหแฮตติกฮีโร่ครับหนีห่างอีกครั้งครับเป็น4-2ครับจากฮูโกเอกีติเก้นะครับ โอ้โหมาจนได้ครับ
Here we can see it again, and this
นี่ครับบอลจากทางด้านกลับขวาครับแล้วจ่ายยัดมาเอกิติเก้ซัดเลยทันทีเลยครับ
finishes it nicely. Really good composure.
So the score now 4-2. The ball gets rolling again.
ซาบารีแทงมาทางด้านกาบขวาซินยอเดส จ่ายยัดมาตรงกลาง ปากาโยโก้ แทงมาที่เดสครับ บอลย้อนขึ้นกลับมา เวอร์แมน <laughs> ดีดเลยติดเวอร์จิลฟันได เอกิติเก้
Now for a quick
จ่ายยัดมาโดมินิกโซบอสราย
Salah. Ball taken away from them. Perisic. And that brings to a close the first half.
เรา ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลครับ ขึ้นนำ PSV ไปก่อน4-2ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน ช่วงครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Question of how many is he going to get?
And so the second half kicks off.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยรุ่นเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
Joey Veerman.
ทีมเยือน PSV ชุดสีเทาจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้าง บากาโยโก้ ฝากมาที่ซาบารี
It's a wonderful piece of anticipation to stop the danger.
ติดเคอร์ติโจน และกาฟินแบกออกขวามาให้โมซาร่า
Curtis Jones.
เคอร์ติโจนแทงให้โมเมดซาร่าแล้วข้างในมีข้างในเอกิติเก้ขออยู่ซาร่า เล่นสั้นๆมาตรงนี้ไม่แม่นเลยครับอุบอลมันสั้นเกินไปเอาลงมาเข้าทางเอกิติเก้ฝากมาฟอร์เดนเวียสโยกโยกเราซัดด้วยขวาตรงนี้ <laughs> ผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ โมซาร่าย้อนคืนกลับมาแล้วซัดอีกทีนึงเวียดก็ไม่พลาดครับ5-2นะครับ โอ้โหไปกันใหญ่นะครับหนีห่างไปอีกครั้งครับทางด้านลิเวอร์พูล เราเป็นประตูแรกของฟอร์เรนเวียสเลยครับกับหงแดงครับ
Gets the byline, has a vision to play on the teammates, and the finish, it's with some power, some precision.
นี่ครับ โมซาร่าขยันครับไปล้วงบอลมาแล้วถวายผ่านให้ฟอร์เรนเวียสยิงตามน้ำเลยทันที
Well, it's been all Liverpool so far, and there could be more goals
บอลไหลมาทางด้านกับซ้ายอีวานเปริซิก
available.
ย้อนคืนกลับมา
Mauro Junior.
ทิว
Joey Veerman.
ฝากมาที่เวอร์แมน ปากาโยโก้
Wanting the
ย้อนกลับมาตั้งที่เดส แทงให้มาปากาโยโก้ยังได้ครับฝากมาซาบารี แล้วไปจนสุดเส้นหลังยกเข้าในมาอีวานเปริซิกเล่นไม่ได้ก็กลับมาตั้งกันใหม่
Mauro Junior. Perisic.
อีวานเปริซิก ติดเคอร์ติโจน ยังได้ครับเปริซิกหักเข้าในแล้วซัดเลยโอ้ยังไม่ผ่านมืออลิสันเบเกอร์
Wirtz. Ugo Ekitike.
บอลอยู่ที่เอกิติเก้จ่ายยัดมาโมซาร่า
Salah.
โมเมดซาร่าไหลให้เอกิติเก้โอ้โหยังเซฟเอาไว้ได้ครับประตูที่6ยังไม่มาลิเวอร์พูล แล้วถอดฮูโกเอกิติเก้ออกไปพักแล้วครับส่งทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักครับลงมาเล่นบ้าง
It's played in now. Only half the job done there.
ทิวแมน
It looked like
กลับมาตั้งที่
there, but no longer.
ผู้รักษาประตูครับไหลมาตรงกลาง
Mauro Junior.
เปเป้ยกมา ยังไม่ผ่านซาบารี โอ้โหเราจะพยายามไปเองตรงนี้โดนติดบล็อกครับ แมดิสเตอร์ฝากมาตรงกลาง โดมินิกโซบอสไลน์ไหลมาทางด้านกราบซ้าย
Robertson.
โซบอสไลน์ หักกลับเข้าในมาฟอเรนเวียส
McAllister.
บอลให้มาโมซาร่า
Progress continues.
โมเมซาร่าแล้วแทงมาช่องนี้ซัดตามนะ <laughs> ยังไม่ผ่านบล็อก
Stop.
บอลสวนของทางด้าน PSV บากาโยโก
Lovely
ไหลออกซ้ายมาครับอิวานเปริสิตยกมา
chance now.
บากาโยโกกลับมาตั้งแล้ว ซาบารีซัดอีกทีก็ติดทางด้านเวอร์จิลฟันได แมริเซอร์ ออกซ้ายมาฟอร์เรนเวียส
Szoboszlai.
โดมินิกโซบอสราย
Van Dijk. Isak.
อเล็กซานเดอร์อีซักจะไปก็
Tidy in possession.
ยังไม่ผ่านครับ เดช จ่ายมาบากาโยโกออกขวามา มีผู้เล่น
The break.
PSV ทำทางอยู่แต่ยังจ่ายไม่ได้ครับโอ้แล้วจ่ายตัดหลังมาตรงนี้โอ้โหไม่มีใครมาแล้วโอ้โหอลิสันเบเกอร์ โอ้ยัง super save ไว้ได้ครับเคอร์ติสโจนครับไม่ตามครับ โอ้แล้วเนี่ยครับถูกถอดออกเลยครับทางด้านเคอร์ติสโจนครับ ส่งด้านมีรอสเคอร์เกครับมาเล่นแบ็คขวาจำเป็นเลยครับ
And they go short with the ball.
บอลย้อนกลับมา
Position this.
ช็อตเทนแล้วได้โลเป่าตรงนี้ <laughs> ไม่ตรงกรอบ
Maybe power
นึกว่าหายแล้วครับ โอ้โหลิเวอร์พูลครับ ยังไม่โดนไล่มาอีกครับแล้วถอดโซบอสรายออกส่ง ทางด้านโกดี้กักโปครับลงไปเล่นบ้าง
Andy Robertson.
บอลของแอนดรูโรซัน
Alexis McAllister.
เล่นกับทางด้านแม็กริเซอร์
Cody Gakpo.
โกดี้กักโป ให้มาตรงกลาง แล้วดูอเล็กซานเดอร์อีซัก <laughs> 6-2ครับ อู้แล้วทำประตูได้แล้วครับทางด้านอีซักครับหลังจากที่ปืนฝืดไปนานครับ
Here it is again, no credit the goal scorer.
โอ้โห ไปเคลียร์กันไม่ดีครับแล้วมาเข้าทางอีซักได้ซัดแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
No wonder he's frustrated with himself.
เหลือจะเชื่อครับลิเวอร์พูลครับวันนี้ยิงถึง6ประตูเลยครับ
So they get us moving once again, and it does feel like the full-time whistle
จากที่ PSV ครับนำห่างอยู่ดีๆครับ
soon enough.
ทิวแมนจ่ายตัดหลังมาอีวานเปริซิก ผู้ตัดสินดักล้ำหน้าครับตรงนี้ ผู้จังหวะออกตัวเนี่ย ไม่ได้เช็คลายกองหลังเลยครับ กาเฟนแบก ให้มาที่เคอร์เกส
Mohamed Salah.
อเล็กซานเดอร์อิซัก แล้วหนีได้หนีแล้วแทงให้โมซาร่าหลุดมาทางด้านแกบขวาซาร่าปั่นโค้งๆผู้รักษาประตูยังบินเซฟเอาไว้ได้ครับ ไม่มีชื่อใน scoreboard ในวันนี้ครับโมซาร่าอุตส่าห์ปั่นเน้นๆแล้วครับ บอลหยอดเข้าในมาแล้ว ฟันไดได้ขึ้นขวิดก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตู บอลของทางด้าน ทิวแมนออกซ้ายมาอีวานเปริซิก ทิวแมนวนคืนกลับมา อีวานเปริซิก ย้อนกลับมาครับที่ทิวแมนแล้วก้มหน้าซัดตรงนี้ยังตรงตัวทางด้านอดิสันเบเกอร์ เวอร์แมนครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา หยอดมาตรงกลางกักโปดักไว้ได้แล้วบอลยังมาเข้าทางชอตเทน แล้วซัดเลยโอ้โหอริซอนอูเซฟได้ยังไงครับเหลือจะเชื่อครับ เรนเวียดฝากประตูกลางที่กักโปอเล็กซานเดอร์อิซักออกขวามา เดี๋ยวโอ้โหทางด้านกราบขวามีเติมจ่ายยัดไปตรงกลางก็ยังไม่ผ่านบล็อกนะครับ บอลของอีวานเปริซิก ขากระชากขึ้นมาได้เรื่อยๆเปริซิกมองข้างในยังไม่เปิดวนคืนกลับมา อีวานเปริซิก ให้มาที่ทิวแมน จะจ่ายตัดหลังแล้วซัดอีกทีหนึ่งก็ยังตรงตัวดิซอนเบเกอร์ครับ ผู้วันนี้เหนียวจริงๆครับทางด้านพ่อหมีอดิซอนเบเกอร์ครับ ครับน่าจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วครับของทางด้าน
It's put into the middle.
PSV แล้ว <laughs> ได้ควิดก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ
Full time here.
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลทำได้ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะ PSV ได้ถึงถิ่นครับ6-2 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับแต่ก่อนที่จะจากลาไปวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
When he's in that sort of form, not many teams will be able to cope with him. Clinical finishes too.
เชียร์บอลมันสะใจดูหนังจอใหญ่เต็มตาด้วย HY 300 Projector Mini มาพร้อมระบบ Android 12 ในตัว ภาพคมชัดระดับ Full HD พร้อม Wi-Fi 6 หมุนได้ 180 องศาฉายเพดานก็ได้ ครบทุกความบันเทิงไม่ต้องต่ออะไรเพิ่ม จัดเลย HY 300 พกพาง่ายสนุกได้ทุกที่ รีบเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้ คลิกลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ